สวัสดีปีใหม่ครับ ผมก็มาทำความดีด้วยหัวใจต่อ ด้วยการให้บริการรับส่งฟรีรอบๆวัดพระแก้วนะครับ กอไก่บอใบไม้ เก้าหนึ่งหนึ่งแปด นครปฐมส่งตรงมาจากวัดไร่ขิงครับ บริการรับส่งฟรีรอบๆวัดพระแก้ว ทำความดีด้วยหัวใจครับ
พี่ผมผมผมจะไปปัตตานีส่งหน่อยได้ไหม
อ้าวตั้งใต้ไม่ไปกลัวระเบิด <laughs> บริการรับส่งฟรีรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์นะครับทำความดีด้วยหัวใจ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ